สวยปังมีเสน่ห์กับ 5 อันดับนักร้องลูกทุ่งอินดี้อีสานที่สวยที่สุดในประเทศไทย อันดับ 5 อาร์มชุติมา จากนักแต่งเพลงสู่ศิลปินเต็มตัว สวยเท่มีสไตล์ เป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆ ไม่ต้องหวานก็ปัง เสน่ห์ล้นเหลือจนแฟนๆหลงรักกันทั่วประเทศ อันดับ 4 ธัญญาอาสยาม สาวเสียงดีจากแดนอีสานที่มาพร้อมความสวยแบบลูกทุ่งอินดี้ยุคใหม่ หน้าหวานแต่แอบมีความแซ่บเบาๆ เสียงร้องก็กินใจสุดๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับถึงแน่นขนาดนี้ อันดับ 3 น้ำแข็งทิพวรรณหน้าใส เสียงเพราะลุคสดใสแบบสาวอินดี้ขวัญใจวัยรุ่น บอกเลยว่าทั้งร้องดี ทั้งสวยหวานเป็นอีกหนึ่งสาวที่กำลังมาแรงสุดๆ อันดับ 2 มินตาอินทิรา เสียงดี งานปัง หน้าสวย ครบเครื่องทุกอย่าง เสียงร้องมีเอกลักษณ์ใครฟังก็ตกหลุมรัก ไม่ว่ามองมุมไหนก็น่ารักไปหมด อันดับ 1 กวางจิรพันธ์ นักร้องลูกทุ่งอินดี้ที่สวยที่สุดในไทย ทั้งเสียงหวาน ทั้งหน้าสวย ออร่าจับทุกเวที ความสามารถก็ไม่เป็นสองรองใคร เสียงเพราะจนหลายคนยกให้เป็นตัวแม่ของวงการอินดี้อีสาน